无限的爱向全世界传开，永恒的关怀，来自台湾之音 R T I。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rti เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
มาฟังข่าวอุบัติเหตุจากการทำงานยังคงรุนแรงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วไต้หวันเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ตกจากที่สูงคร่าชีวิต เจ็ดสิบ ราย ภาคการก่อสร้างหนักสุด กระทรวงแรงงานงัดแผนลดอุบัติเหตุเร่งด่วนนะครับ กระทรวงแรงงานไต้หวันเปิดเผยสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงในการทำงานของทุกภาคอุตสาหกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการทำงานรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ลดลง ยี่สิบหก ราย ขณะที่ภาคการก่อสร้างมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรง หนึ่งร้อยห้า ราย คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสอง ของทั้งหมด และลดลงจากปีก่อนหน้านี้ สี่สิบ ราย อย่างไรก็ตามในจำนวนดังกล่าวนะครับมากถึง เจ็ดสิบ ราย หรือคิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ หกสิบเจ็ด เสียชีวิตจากการตกจากที่สูงนะครับจางอี้ปิน ผู้อำนวยการกองวางแผนบูรณาการ กรมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในไซต์งานก่อสร้างลดลง สี่สิบ ราย มาจากการชะลอตัวของโครงการก่อสร้างในช่วงปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ปัญหาการเร่งรัดงานก่อสร้างอย่างไม่เหมาะสมลดลง ควบคู่กับการที่กระทรวงแรงงานเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบด้านแรงงานในงานก่อสร้างโดยมุ่งเน้นอันตรายความเสี่ยงสูง เช่นว่าการตกจากที่สูงและอัคคีภัย พร้อมทั้งดำเนินมาตรการกำกับดูแล และให้คำแนะนำอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามอัตราการเสียชีวิตจากการตกจากที่สูงในภาคการก่อสร้าง ยังคงสูงอยู่ในระดับสูงถึงร้อยละหกสิบเจ็ด หรือ เจ็ดสิบ ราย และอุบัติเหตุในโครงการก่อสร้างของภาคเอกชน มีสัดส่วนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับ สำหรับภาคอุตสาหกรรมการผลิตจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงเพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ด ราย รวมเป็น หกสิบสาม ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า ของผู้เสียชีวิตทั้งหมด จางอี้ปินระบุว่าตัวเลขดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัดของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งในด้านทรัพยากรในการป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงานและความรู้ด้านการบริหารจัดการความปลอดภัยนะครับ เมื่อพิจารณาจำแนกตามพื้นที่ก็พบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา นครไทจงมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงในการทำงาน สามสิบหก ราย สูงสุดในไต้หวันนะครับ คาดว่าเป็นผลมาจากการมีโครงการก่อสร้างของภาคเอกชนจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ตัวเลขดังกล่าวลดลงจากปีก่อน สี่ ราย รองลงมาคือนครนิวไทเปและนครเถาหยวน ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง รายเท่ากัน เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้ นครนิวไทเปลดลง แปด ราย นครเถาหยวนลดลง สอง ราย ส่วนนครเกาสงจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงมากที่สุด สิบเจ็ด ราย ในทางตรงกันข้าม กรุงไทเปมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น แปด ราย มากที่สุดในบรรดาทุกพื้นที่ แสดงให้เห็นว่ายังมีช่องว่างในการยกระดับการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงานของรัฐบาลท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับ การวิเคราะห์ประเภทของสาเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุพบว่าภาคการก่อสร้างยังคงเผชิญความเสี่ยงหลักจากอุบัติเหตุการตกจากที่สูง โดยในปีที่ผ่านมานะครับ มีผู้เสียชีวิตมากถึง เจ็ดสิบ ราย คิดเป็นร้อยละหกสิบเจ็ดของผู้เสียชีวิตในภาคการก่อสร้างทั้งหมด แม้จะลดลงจากปีก่อน สิบสอง ราย แต่สัดส่วนอุบัติเหตุในโครงการของภาคเอกชนยังคงสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องเร่งเสริมความเข้มแข็งต่อไป ส่วนภาคอุตสาหกรรมการผลิตประเภทอุบัติเหตุที่ทำให้เสียชีวิตมากที่สุด คือตกจากที่สูงเช่นกัน จำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย รองลงมาคือการถูกหนีบหรือถูกดึงเข้าเครื่องจักร สิบ ราย และอุบัติเหตุจากการถูกชนนะครับ กรมความปลอดภัยและอาชีวอนามัยชี้แจงว่า สถิติที่ประกาศเป็นข้อมูลจากกรณีที่หน่วยงานตรวจแรงงาน ได้รับแจ้งเหตุแล้วส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบและจัดทำรายงานโดยบางกรณียังอยู่ระหว่างการผ่าชันสูตรของอัยการ เพื่อตรวจสอบว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานหรือไม่ จึงยังไม่ถูกรวมอยู่ในสถิตินะครับ ต่อไปมาดูผลสำรวจเรื่องสภาพความเป็นอยู่การทำงานของแรงงานต่างชาตินะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น แรงงานต่างชาติภาคการผลิตมีค่าจ้างรวม โอ ที โดยเฉลี่ยนะครับ สามหมื่นห้าพัน เหรียญต่อเดือน ส่วนผู้อนุบาล สองหมื่นสี่พัน เหรียญ นายจ้างหนักใจในเรื่องภาษาและความร่วมมือมากที่สุดนะครับ จากสถิติณสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาแรงงานต่างชาติที่ทำงานอยู่ในไต้หวันมีจำนวนทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่น ห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด คน เพื่อให้ทราบถึงสภาพการทำงาน รายได้และปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากนายจ้างและแรงงานต่างชาติ กระทรวงแรงงานไต้หวันได้จัดทำการสำรวจสภาพการทำงาน การบริหารแรงงานต่างชาติเป็นประจำทุกปี เพื่อนำผลที่ได้ไปวิเคราะห์ ปรับปรุงแก้ไขต่อไป ล่าสุดกระทรวงแรงงานได้ประกาศผลการสำรวจ การบริหารจัดการและการใช้แรงงานต่างชาติ ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าแรงงานต่างชาติในภาคการผลิตมีค่าจ้างประจำและ โอ ที เฉลี่ยเดือนละ สามหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวัน เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อเดือน หรือร้อยละ สี่จุดเจ็ด ส่วนรายได้ที่ไม่ใช่เป็นค่าจ้างประจำ เช่นเงินโบนัส เงินเพิ่มตามเทศกาลและเงินรางวัลจากการทำงาน ตลอดปีเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลดลงจากผลการสำรวจเมื่อครั้งก่อน หกร้อย เหรียญ หรือร้อยละ สามจุดหก ในส่วนผู้อนุบาลต่างชาติในครัวเรือน มีรายได้โดยเฉลี่ยเดือนละ สองหมื่นสี่พัน เหรียญไต้หวัน เพิ่มขึ้น สี่ร้อย เหรียญนะครับ กลับมาฟังรายงานสำรวจสภาพการบริหารจัดการและการใช้แรงงานต่างชาติฉบับล่าสุด ซึ่งทำการสำรวจเมื่อเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนายจ้างที่ให้ความร่วมมือตอบแบบสอบถาม แปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า ชุด เป็นนายจ้างภาคการผลิต สี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม ชุด นายจ้างผู้อนุบาลในครัวเรือน สี่พันยี่สิบสอง ชุด รายงานการสำรวจพบว่าปัญหาที่ทำให้นายจ้างไม่สบายใจมากที่สุดยังคงเป็นด้านภาษาหรือการสื่อสารไม่เข้าใจ ตามมาด้วยการปรับตัวหรือความร่วมมือไม่สูงนะครับ ตามมาด้วยการปรับตัวหรือความร่วมมือไม่สูงนะครับ ผลการสำรวจด้านค่าจ้างปรากฏว่าค่าจ้างประจำของแรงงานต่างชาติในภาคการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ สามหมื่น เหรียญไต้หวัน เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ สาเหตุหลักที่เพิ่มขึ้นมาจากการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ ขณะที่ค่า โอ ที เฉลี่ยประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญไต้หวันต่อเดือน เพิ่มขึ้นกว่าปีก่อน ห้าร้อย เหรียญ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปด เมื่อรวมค่าจ้างประจำและค่าล่วงเวลาแล้ว เฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เหรียญ เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ หรือร้อยละ สี่จุดเจ็ด นอกจากนี้ยังมีรายได้ที่ไม่ใช่เป็นค่าจ้างประจำอีกปีละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ลดลงจากผลการสำรวจเมื่อครั้งก่อน หกร้อย เหรียญ หรือร้อยละ สามจุดหก นะครับ ด้านเวลาทำงานของแรงงานต่างชาติในภาคการผลิตในเดือนที่สำรวจคือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวันหยุดประจำสัปดาห์และวันหยุดนักขัตฤกษ์รวม เก้า วัน ลดลงจากปีก่อน สอง วัน ขณะที่ชั่วโมงทำงานปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสอง ชั่วโมง เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบหก ชั่วโมง และชั่วโมงทำงานล่วงเวลาเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดสาม ชั่วโมง เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่ ชั่วโมง โดยมีสาเหตุหลักมาจากโอกาสทางธุรกิจด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่กระตุ้นให้บางอุตสาหกรรมการผลิตมีการทำงานล่วงเวลาเพิ่มขึ้น รวมชั่วโมงทำงานทั้งหมดเฉลี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ชั่วโมง เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบเจ็ดจุดสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับผู้อนุบาลในครัวเรือน ซึ่งไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายมาตรฐานแรงงาน ได้รับค่าจ้างเฉลี่ย สองหมื่นสี่พัน เหรียญ ในจำนวนนี้เป็นค่าจ้างประจำเฉลี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญไต้หวันต่อเดือน เพิ่มขึ้นกว่าปีก่อน สี่ร้อย เหรียญ ผู้อนุบาลในครัวเรือนที่ทำงานต่อเนื่องตลอดปี มีรายได้อื่นที่ไม่ใช่ค่าจ้างประจำ เช่นโบนัส หรือเงินพิเศษที่ไม่ได้จ่ายเป็นรายเดือน เฉลี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อย เหรียญ ใกล้เคียงกับผลการสำรวจครั้งก่อน ด้านเวลาทำงานในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชั่วโมงทำงานเฉลี่ย สิบจุดหนึ่ง ชั่วโมง ใกล้เคียงกับปีก่อนหน้าเช่นกันนะครับ ด้านปัญหาและอุปสรรคในการบริหารแรงงานต่างชาติ นายจ้างภาคการผลิตร้อยละ สามสิบสี่จุดสาม ระบุว่าประสบปัญหาในการใช้แรงงานต่างชาติ ปัญหาที่พบมากที่สุดได้แก่การสื่อสารด้านภาษา ร้อยละ ยี่สิบสามจุดสอง รองลงมาได้แก่การสื่อสารและความร่วมมือในการทำงาน เช่นการปรับตัวหรือความร่วมมือไม่สูง ร้อยละ สิบสองจุดหก และทัศนคติหรือวินัยในการทำงานไม่เหมาะสม ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ส่วนนายจ้างที่ว่าจ้างผู้อนุบาลประสบปัญหาร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่ ปัญหาที่พบมากที่สุดได้แก่ การสื่อสารด้านภาษา ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้า รองลงมาคือการใช้โทรศัพท์มือถือหรือพูดคุยส่วนตัวมากเกินไป ร้อยละ สิบจุดหนึ่ง รวมถึงการสื่อสารและความร่วมมือในการทำงาน ร้อยละ เก้าจุดสอง และทัศนคติหรือวินัยในการทำงานไม่เหมาะสม ร้อยละ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ต่อไปเป็นคำเตือนแรงงานต่างชาตินะครับ โทษของการฆ่าน้องหมาน้องแมว จำคุก สอง ปี ปรับเพิ่ม สอง ล้าน ซื้อขายบริโภคก็มีโทษปรับสูงสุด สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ กลับมาฟังคดีแรงงานต่างชาติบริโภคและฆ่าสุนัขแมว อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายคุ้มครองสัตว์ของไต้หวันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ กระทรวงเกษตรได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์หลายภาษา พร้อมทั้งมีหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานส่วนกลางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลท้องถิ่น เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการประชาสัมพันธ์และป้องปรามการกระทำผิด เตือนการฆ่าสัตว์โดยผิดกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับไม่เกิน สอง ล้านเหรียญ ขณะที่การจำหน่ายซื้อหรือบริโภคโดยผิดกฎหมาย มีโทษปรับสูงสุด สองแสนห้าหมื่น เหรียญไต้หวันนะครับ นอกจากนี้รัฐบาลท้องถิ่นหลายแห่ง อาทินครนิวไทเป นครไทจงและเมืองผิงตงเป็นต้น ได้ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นกำหนดให้นายจ้างมีหน้าที่รับผิดชอบในการห้าม หรือป้องกันไม่ให้แรงงานต่างชาติของตน ใช้สถานที่พักอาศัยหรือสถานที่ที่นายจ้างจัดให้กระทำการบริโภคหรือฆ่าสัตว์ หากฝ่าฝืนข้อกำหนด หรือไม่ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ตามหน้าที่ จะมีโทษปรับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ กลับมาฟังกฎหมายคุ้มครองสัตว์ของไต้หวันมาตรา หก และมาตรา สิบสอง วรรคสาม กำหนดว่า บุคคลใดห้ามรบกวน ทารุณกรรมหรือทำร้ายสัตว์ และห้ามฆ่าสุนัขหรือแมว รวมถึงห้ามจำหน่าย ซื้อบริโภคหรือครอบครองซากสัตว์ อวัยวะภายในหรืออาหารที่มีส่วนประกอบของสุนัขหรือแมว ผู้ฝ่าฝืนการฆ่าสัตว์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง สอง ล้านเหรียญไต้หวัน หากใช้ยาอาวุธปืน หรือวิธีการที่ทำให้สัตว์เสียชีวิตในลักษณะร้ายแรง ตามมาตรา ยี่สิบห้าทับหนึ่ง มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี และปรับตั้งแต่ ห้าแสน ถึง ห้า ล้านเหรียญไต้หวัน ส่วนผู้ฝ่าฝืนการจำหน่าย ซื้อบริโภคหรือครอบครองซากหรืออวัยวะของสุนัข หรืออาหารที่มีส่วนประกอบดังกล่าว ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ข้อ หก มีโทษปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น เหรียญไต้หวันและอาจจะถูกเปิดเผยชื่อ ภาพถ่ายและข้อเท็จจริงของการกระทำความผิดให้สาธารณชนรับทราบนะครับ กลับมาฟังเพื่อจะยกระดับสวัสดิภาพของสัตว์ ที่ผ่านมาสมาชิกสภานิติบัญญัติทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ได้เสนอแก้ไขกฎหมายคุ้มครองสัตว์ เพื่อเพิ่มโทษให้มีผลยับยั้งมากขึ้น ล่าสุดสภาบริหารไต้หวันมีมติเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานี้ อนุมัติร่างแก้ไขกฎหมายตามที่กระทรวงเกษตรเสนอและจะนำไปรวมพิจารณากับฉบับร่างของสมาชิกสภานิติบัญญัติต่อไป กระทรวงเกษตรชี้แจงว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ให้ความสำคัญกับมาตรการที่สังคมมีฉันทามติสูง และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงครอบคลุม ห้า ด้านหลัก ได้แก่การเสริมความรับผิดชอบของผู้เลี้ยงสัตว์ การยกระดับการบริหารจัดการสถานสงเคราะห์สัตว์ การพัฒนากำกับดูแลอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยง การเพิ่มอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่คุ้มครองสัตว์และการเสริมสร้างการคุ้มครองสัตว์ โดยมีการแก้ไขกฎหมายทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด มาตรานะครับ ในส่วนของการเพิ่มโทษเพื่อป้องปรามการทารุณสัตว์ ร่างกฎหมายเสนอให้เพิ่มโทษในกรณีทารุณกรรมร้ายแรง โดยผู้ที่จงใจฆ่าหรือทารุณกรรมจนสัตว์พิการอย่างรุนแรง หรือสูญเสียการทำงานของอวัยวะสำคัญ จะต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง สาม ล้านเหรียญหากใช้ยาอาวุธปืน ความรุนแรง หรือวิธีทรมานอื่นๆ อาจเพิ่มโทษได้อีกไม่เกินกึ่งหนึ่ง และยกเลิกเงื่อนไขเดิมที่ต้องเป็นกรณีสัตว์หลายตัวเสียชีวิตนะครับ